เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวย พร้อมอยู่ได้เลย จัดสวนหย่อมให้เรียบร้อยรอบบ้านนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจน ตัวบ้านสวยเหมือนใหม่ครับรีโนเวททั้งหลัง พื้นที่กว้างมากครับห้องครัวนะครับห้องครัวใหญ่มากกันห้องเพิ่มได้อีกครับ แล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับ บ้านสองชั้นสวยๆในราคาเพียงหนึ่งล้านหกแสนบาทเท่านั้นเอง ผ่อนธนาคารเบาๆครับ ห้าหกพันเท่านั้นนะครับ ผ่อนห้าหกพันบ้าน สองชั้นสภาพเหมือนใหม่ครับ ราคานี้ถูกกว่าเช่าแน่นอน พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอนเลยนะครับ หนึ่ง ห้องน้ำ สอง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว จัดสวนปูสนามหญ้าหน้าบ้านให้เรียบร้อย มีต้นมะพร้าวเลยนะพร้อมเก็บลูกได้ครับ ต้นมะพร้าวในสวนนะครับ บนพื้นที่ดิน แปดสิบเจ็ดจุดสอง ตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ ฮวงจุ้ยดี หน้าบ้านหันทิศเหนือ สวยบรรยากาศดีครบคุ้มครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ